ก็เรามาหลับตาดูกันว่าบอสพอล จาก The Icon Group จะเป็นไง เราไม่ bias เราไม่คิดไปเองและเราก็ ไม่ดูตามกระแสข่าวว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะแต่เราหลับตาดูว่าตอบทางตามที่ดูแล้วกัน จริงๆนะถ้าตามดวงเขาเองอ่ะจะมีคนเอาเขาเข้าคุกแน่นอน แต่อย่าลืมว่าคดีพวกอย่างเงี้ยบางคนโดนไป200ปี400ปี1,000ปีอ่ะมันไม่เคยติดเกิน1ปี ไม่เคยเจอสักคน มากสุดก็11เดือนมากสุดก็13เดือน12เดือนมากน้อยสุด ก็5เดือน4เดือน6เดือน ขนาดโดนคดีเป็น200ปี400ปี ฉะนั้นถ้าไม่ไปฆ่าคนนะ มันไม่มีอะไรติดคุกหรอกค่ะเอางี้แล้วกันก็คือ